ครับผมสวัสดีครับมาครับมามามาสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพับนี่นะครับซึ่งมันเป็นรถกระดาษนั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับนี่นะครับ ชึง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 มา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ขั้นแรกนะให้เราเตรียมกระดาษ A สี่ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็ทำการพับครึ่งกลางแล้วก็ตัดครึ่งมันมันจะเหลือกระดาษประมาณนี้นะครับ อ่า เมื่อใครได้กระดาษประมาณนี้แล้วนะครับมามามาเตรียมกระดาษให้พร้อมนะครับเดี๋ยวรอนะไปพร้อมๆกันดีกว่า โอเคครับเตรียมกระดาษขึ้นมาเลยนะ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการพับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับมาทางด้านซ้าย ฮ่าฮ่าฮ่ามาทางด้านซ้ายก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กางออกครับแล้วก็พับมาทางด้านขวานะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็กางออกครับแล้วก็ทบมันลงมา ในส่วนนี้นะครับเราสังเกตดูตรงนี้ เห็นไหมครับ เราจะให้มันลอยลอยข้างบนนี้นะครับลอยข้างบนนี้ทับกับรอยเส้นล่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคนิดนึงนะครับ ที่เสริมให้นะ อ่ะแล้วก็ค่อยๆกดลงเห็นไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็กางออกครับแฟบนะครับ จังหวะนี้เราก็จะได้รอย แล้วก็ค่อยๆพับมันลงไปตามรอยแบบนี้เห็นไหม อ่าเห็นไหมจะง่ายขึ้น เราก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ง่ายขึ้นนะครับ โอเคไหม มา เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ไป เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย แล้วก็พับมาทางด้านซ้ายครับไปพับมาทางด้านขวาครับ โอเคครับหลังจากนั้นก็ทำการกางออกนะ แล้วก็กดส่วนนี้ลงมา ให้มันเทียบกันครับ นี่นะครับพอเทียบเทียบฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็กดแล้วก็เห็นไหมมันก็จะได้ทั้งสองฝั่งเลย หลังจากนั้นก็กางออกครับแล้วก็ ดันให้มันเข้ามาตามรอยเลยอ้าวฮ้อยอ้าวฮ้อย <laughs> นี่นะ เห็นไหม ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมหมุนมาทางนี้แฟบแบบนี้นะครับ เราจะได้กระดาษออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพับส่วนด้านข้างเข้าไป แฟบ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ ต่อเลย พับส่วนด้านข้างเข้าไปเหมือนกัน ให้พับให้เสียงดังแฟบนะครับ นี่เห็นไหม ดังแฟบดังเฟิบกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนมาทางด้านนี้นะครับ แล้วก็พับส่วนหัว เดี๋ยวมาดูส่วนหัวกันนะครับ ก็พับมันเข้ามา นี่นะครับ แล้วก็พับฝั่งด้านซ้ายประกบเข้ามา มีที่รีดก็ใช้ที่รีดนิดนึงนะครับ เพื่อความเนียนนะครับ แล้วก็พับมันประกบเข้ามาอีกนะครับ หัวรถเราก็จะออกแบบแหลมๆหน่อยนะ แล้วก็ทางด้านซ้ายครับเหมือนกันเลยนะครับ พับขวาเราก็ต้องพับซ้ายนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ออกมาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาด้านหลังนะครับ ค่อยๆงอๆเอามันมาสอดนะครับ แบบนี้สอดเข้าไป ให้มันตรงกัน แล้วก็ค่อยๆดันเข้าไป สังเกตนะครับว่ามันเริ่มสุดแล้วเราก็โอเคนะ ตรงนี้สุดแล้วเราก็ค่อยๆจัดระเบียบด้านหลัง แบบนี้เลย นี่นะครับ หลังจากนั้นเอียงมาแฟบ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพับส่วนนี้เข้ามา นี่นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายด้วยนะ โอเคครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็คือส่วนตูดมันตรงนี้ พับมันเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ทบมันกลับออกมา เงียบแบบนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วชอบด้านหลังมันแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมผมจะต่ออีกนิดนึงนะครับ ก็คือจะดันๆในส่วนของตรงหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็แหวก แหวกในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่ แหวกก็หาปากกาหรือหาอะไรมาก็ได้นะครับ แหวกให้มันลงไป แบบนี้นะครับ พอเราแหวกมาได้เนี่ย เราก็จะค่อยๆกดมันลงเห็นไหม นี้ เห็นปะ พอหลังจากกดมาแล้วนะครับเราก็จะมาดันส่วนนี้นะครับ เนี่ยนะครับดันให้มันเข้า ให้มันลงรอยมันเห็นไหม แค่นี้เองนะครับ มันจะออกมาแบบนี้ พอเริ่มลงรอยนะครับเราก็เริ่มกดกดแล้วก็ เห็นไหมจัดระเบียบให้มันมันจะได้แบบนี้เห็นไหมครับ อ่าตรงหลังมันก็จะดูแบบมีมิตินิดนึงนะครับเห็นไหม โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะ สำหรับรถคันนี้นะครับส่วนด้านข้างผมก็เอาไว้ปีกกลางๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ สำหรับรถคันนี้นะครับก็ลองเอาไปพับกันดูนะครับใครที่ขอให้พับรถกันเข้ามาวันนี้ก็จัดให้อย่างเร่งด่วนเลยนะครับยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดอะไรก็ได้หรือใครจะเข้ามาคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับหรือใครอยากพับอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ